สวัสดีครับ เรามาชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนของ Mitsubishi Lancer EX กันนะฮะ ลูกค้ากำลังชมนะฮะการติดตั้งแผ่นกันความร้อนของรถ Mitsubishi Lancer EX ครับ รถรุ่นนี้ก็เข้ามากันตลอดนะครับแผ่นกันความร้อนของท่านเนี่ยมันเก่าขาดหมดแล้วนะครับก็เข้ามาเลยครับ นะฮะ ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นนะครับบริษัทตั้งอยู่ที่ปากซอยอินธรรมระ38นะฮะสุทธิสารที่จอดรถกว้างนะครับใช้เวลาแค่30นาทีต่อคัน ครับ ปราศจากโควิดนะครับอากาศถ่ายเทติดเสร็จปุ๊บกลับได้เลยครับช่วงนี้รถไม่ติดนะครับลูกค้าท่านใดว่างก็เข้ามาเลยครับ 0898889000 นะครับนะการติดตั้งรถ Mitsubishi Lancer EX แผ่นกันความร้อนมันเก่าขาดเปื่อยยุ่ยหลุดร่วงหมดแล้วนะท่านใช้รถรุ่นไหนอยู่ก็แล้วแต่นะครับเปิดฝากระโปรงสำรวจดูเลยครับถ้ามันเก่ามากแล้วก็ขับเข้ามาเปลี่ยนนะครับช่วงนี้บริษัทโอฬารผู้บุกเบิกแผ่นความร้อนมา30กว่าปีนะครับจัดโปรโมชั่นลดราคาต่ำสุดติดต่อที่ 0898889000 ครับใช้เวลาแป๊บเดียวครับ30-40 นาทีต่อคันก็ติดเสร็จกลับได้เลยลูกค้าต่างจังหวัดหรืออยู่ไกลๆไม่สามารถมาได้นะครับสั่งซื้อเข้ามาเรามีวิดีโอการติดตั้งให้เรียบร้อยสามารถติดตั้งเองได้เลยครับเป็นแผ่นความร้อนที่ทนน้ำทนความร้อนอย่างแท้จริงนะครับโดนน้ำยังไงก็ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยโดนความร้อนไม่แตกไม่กรอบไม่ละลายนะครับอย่าไปลองผิดลองถูกนะครับติดเข้าไปแล้วเปลี่ยนใหม่หลายๆหนเปลืองเงินนะฮะติดตั้งครั้งเดียวอยู่ได้หลายสิบปีแผ่นกันร้อนโอฬารบุกเบิกมา30กว่าปีนะเป็นแผ่นกันร้อนที่ทนน้ำทนความร้อนอย่างแท้จริงวันนี้เราจัดโปรโมชั่นลดราคาต่ำสุดนะฮะ 0898889000 วันนี้ติดรถ Lancer EX เสร็จแล้วนะครับลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามาเลยครับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อมีหมดนะฮะทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกปีเลยนะฮะสามารถติดตั้งได้หมดครับนะครับแม้กระทั่งรถที่แบบเปลี่ยนฝากระโปรงมาเป็นฝาไฟเบอร์เราก็ติดตั้งให้ได้หมดนะฮะขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับ